ครับหลาย ๆ ครั้งนะครับเรื่องราวของอาการบางอาการเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุดชี้แล้วก็จุดเริ่มต้นกับโรคซึมเศร้า ซึ่งปัจจุบันคนเมืองเป็นกันเยอะมากเลยทีเดียว ยกตัวอย่างแบบนี้ครับย้ำคิดย้ำทำล้างมือบ่อย ๆ เดินออกจากบ้านไปแล้ว ล็อกกุญแจบ้านหรือยังเดินเข้าเดินออกแบบนี้นะครับเกินกว่าหลายรอบขึ้นไป แต่ทีนี้คำว่าหลายรอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย ต้องมาคุยกับคุณหมอครับว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำนะครับขอต้อนรับนายแพทย์กัมปนาทตันสิทธบุตรกุลครับจิตแพทย์จากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับที่ให้เกียรติกับรายการครับผมนะครับย้ำคิดย้ำทำแค่ไหนถึงจะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำครับ
ครับ ครับ คือจริงๆย้ำคิดย้ำทำมันอาจจะเป็นแค่อาการก็ได้
อือหือ
และหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือโรคด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นแค่อาการซึ่งเกิดขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ในทุกๆวัยอยู่แล้ว
อือหือ
เด็กเล็กๆเนี่ยสักห้าขวบอะไรเงี้ยก็จะมีอาการคล้ายๆกับย้ำคิดย้ำทำได้ แต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง แล้วก็จะค่อยๆหายไป
อือหือ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำจริงๆเนี่ยก็จะเจอในช่วงที่เป็นวัยผู้ใหญ่
อืม
โดยเฉลี่ยอายุก็เจอประมาณสักช่วง ยี่สิบสอง ปี
จริงๆแล้วมันจะเป็นเส้นบางๆแบ่งกันไหมครับย้ำคิดย้ำทำระหว่างขี้หลงขี้ลืมซึ่งหลายคนก็จะบอกอ๋อเพราะฉันขี้หลงขี้ลืมไม่แน่ใจว่าทำแล้วหรือยังก็เลยเดินกลับไปดูว่าทำอีกมันก็เลยเหมือนแบบย้ำคิดย้ำทำจริงๆมันเหมือนกันไหม
นะครับ ครับ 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 คือ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับ คือหลายคนคิดว่าตัวเองย้ำคิดย้ำทำเนี่ยอาจจะเป็นแค่วิตกกังวล หรือว่าเอ่อเป็นเรื่องของทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน
อือหือ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดว่าเราวินิจฉัยว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยอาจจะต้องมองลึกลงไปถึงถึงเกณฑ์ในการวินิจฉัยเลย
อือหือ
โดยทั่วไปลักษณะที่เป็นก็คือว่าเอ่อคนไข้จะมีลักษณะของความคิดที่คุกคามเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น ไม่อยากให้มีความคิดร้ายๆนะครับ เช่นนั่งๆอยู่แล้วนึกถึงอะไรอะด่าพ่อด่าแม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
ตัวเองก็คิดว่าการด่าพ่อด่าแม่เป็นสิ่งที่ผิด
อืม
และไม่อยากไม่อยากจะคิดแต่มันห้ามไม่ได้ แล้วก็จะจะเกิดความรู้สึกทรมาน
บางครั้งมันไม่ต้องแสดงเป็นอาการมันแค่เรื่องของความคิดก็ถือว่าใช่แล้ว
ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะพยายามลบล้างความคิดเหล่านี้ด้วยการทำพิธีกรรมอื่นๆ ที่คิดว่าลบล้างได้
อืม
เช่นบางคนอาจจะถมน้ำลายสามครั้ง ขยิบตาสามครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครไม่
ขยักไหล่อะไรเงี้ยเหรอ
แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกตเห็นก็อาจจะไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ แล้วพวกบางประเภทนะครับถ้าโยงย้อนกลับไปอย่างที่คุณหมอบอกอย่างเช่นแบบว่าโอ้โหเกลียดความสกปรกมากล้างมือตลอดเวลาอย่างนั้นถือว่าใช่ด้วยไหม
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเจอบ่อย แล้วก็เป็นอาการที่พบได้บ่อยในคนที่ป่วยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ
อือหือ อือหือ
ก็โดยเฉพาะเรื่องความสะอาด บางคนเนี่ยต้องล้างมือจนมือเปื่อยก็มีนะครับ
ล้างอยู่นั่นแหละ
ใช่ เพราะมีความคิดว่าถ้าไปแตะอะไรนิดๆหน่อยๆ เช่นไปแตะลูกบิดก็จะรู้สึกว่าเชื้อโรคเนี่ยมันคงจะต้องลามมา เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคเรื้อนโรคเอดส์อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะเป็นความคิดที่มากเกินไปมากกว่าคนปกติทั่วๆไป
อืมอืมอืม แต่ทีนี้แค่ไหนอะครับบ่อยหรือว่าถี่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำแล้วล่ะ
ครับ อ่า อันนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเราก็มีนะ ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมว่าทุกคนเป็นแหละแต่ว่าเอ๊ะยังไงแค่ไหน
ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้แล้วก็รบกวนจิตใจของเรา รบกวนการทำงาน หรือว่าทำให้กิจวัตรประจำวันเสียไป
อือหือ
นะครับ เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งวันเนี่ย
อือหือ
ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วก็เข้าเข้าข่าย
เอาถ้านับเป็นตัวเลขประมาณถ้าชั่วโมงละครั้ง
คือหมายหมายความว่าในวันนี้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง นะครับเช่นยืนปิดไฟก็ปิดอยู่ปิดไฟกว่าจะเสร็จนี่ใช้เวลา
อ๋อ
ยี่สิบ นาทีนะเดี๋ยวไปล้างมืออีก
อืม
สามสิบ นาทีอะไรเงี้ยบวกกันแล้ววันหนึ่งเนี่ยทำให้เราเลทไปทำงานช้าลงเงี้ยนะครับหนึ่งชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายป่วยแล้ว
อือหือ ครับผมนะครับสาเหตุหลักๆมันมาจากทางกายหรือว่าทางใจครับ
นะครับ คงหลายๆอย่างครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยทางการแพทย์มันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเราก็ศึกษาพบว่ามันเกิดความผิดปกติของระบบการทำงานของสารสื่อประสาทในสมอง
อือหือ อือหือ
ซึ่งก็จะเป็นสารคล้ายๆกับพวกที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้มันแปรปรวนเกิดขึ้นแล้วเกิดเป็นอาการขึ้นมาแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยโรคทางจิตเวชก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของทางทางชีวเคมีอย่างเดียวก็อาจจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูด้วยเช่นครอบครัวที่ค่อนข้างจะสตริกมากๆเจ้าระเบียบเยอะๆเด็กก็จะเกิดความรู้สึกว่าทำอะไรมันก็ไม่ถูกสักทีหนึ่งก็ต้องทำให้มัน
อือหือ อือหือ
perfect ให้เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็อาจจะติดเป็นนิสัยแล้วก็มีอาการคล้ายๆกับย้ำคิดย้ำทำหรือบางคนก็มีทั้งสองอย่างผสมกันก็เลยยิ่งเสริมให้อาการมันแรงขึ้นนะครับ
แล้วจริงหรือเปล่าครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้า
จริงๆมันเกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับโดยเขาเรียกเป็นสเปกตรัมของโรคก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำกับซึมเศร้าเนี่ยมักจะข้องเกี่ยวกันมีส่วนที่คล้ายๆกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสารเคมีที่มันแปรปรวนก็คล้ายๆกันในทางการแพทย์เวลาเรารักษาเราก็ใช้ยาตัวเดียวกันแต่ว่าขนาดของยาที่ใช้รักษาซึมเศร้าอาจจะต่ำกว่ารักษาโรคย้ำคิดย้ำคิดย้ำทำโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยถ้าเกิดรักษาเราก็อาจจะต้องใช้โดสยาค่อนข้างสูงกว่าพอสมควร
อือหือ อืม อืมครับผมนะครับแต่ทีนี้ถ้าหลายๆคนนั่งดูเสร็จแล้วแบบฉันเหมือนเป็นนิดๆปรึกษาคุณหมอพอไปหาคุณหมออะไรคนจะมองว่าแบบอุ๊ยฉันเป็นบ้าหรือเปล่าใช้คำภาษาชาวบ้านง่ายๆย้ำคิดย้ำทำมันเหมือนแบบเป็นโรคคนบ้าจิตเวชอย่างหนึ่งเลยหรือเปล่า
นะครับ ครับ ครับ คือถ้าถ้าบ้านี่คนทั่วไปเข้าใจเหมือนกับน่าจะป่วยเป็นโรคจิต
อือหือ
คลุ้มคลั่งหูแว่วประสาทหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคนที่เป็นย้ำคิดย้ำทำมักจะไม่มีอาการเหล่านี้หรอกแต่ว่าคนที่เป็นย้ำคิดย้ำทำที่อาการค่อนข้างรุนแรงเนี่ยก็อาจจะมีอาการคล้ายๆกันได้จนบางทีแยกยากเหมือนกัน
อืม อือหือ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมารักษาก็คงต้องให้หมอช่วยแยกแยะกันอีกทีแหละแต่ว่าฝากว่าคนที่มีอาการแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นบ้าแล้วไม่มารักษาเพราะถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยก็จะความเครียดก็จะสะสมเยอะขึ้นนำไปสู่โรคซึมเศร้าพอซึมเศร้าไม่ได้รักษาที่รุนแรงอีกก็อาจจะนำไปสู่มีอาการทางจิตก็กลายเป็นบ้าได้เหมือนกัน
อือหือ คือจริงๆแล้วในบ้านเราต้องต้องปรับค่านิยมใหม่เลยคนบอกว่าถ้าสมมติว่าเกิดความเครียดคือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะไปปรึกษาคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ไปนอนคุยไปนั่งคุยเพื่อเป็นการระบายเขาบอกว่ามันก็จะเป็นการค่อยๆเคลียร์ปัญหาต่างๆ
นะครับ ครับ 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 ครับ
จุดสะสมที่จะทำให้กลายเป็นบ้าจนถึงขั้นรุนแรงรักษายากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่าบ้านเราไม่ค่อย
ใช่ จริงๆ ครับมันก็เป็นถือว่าเป็นโรคที่รักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ป่วยอยู่ก็ไปรักษา
อือหือ ครับผมนะครับคุณหมอฝากปิดท้ายไหมครับว่าใครที่มีโอกาสเสี่ยงหรือว่าควรจะต้องดูแลยังไงอย่างไร
นะครับ ก็จริงๆคนที่มีอาการอยู่นะครับอาจจะนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เริ่มมีมีอาการรบกวนชีวิตประจำวันการทำงานรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่าต้องหมกมุ่นอยู่กับอาการเหล่านี้เยอะจนเกินไปจนรู้สึกทรมานละ
อือหือ ครับ
แล้วก็เสียงานเสียการไปอันนี้ก็รีบไปรักษาเถอะเพราะเป็นโรคที่รักษาได้
อือหือ
นะครับรักษาไปสักระยะหนึ่งก็จะอาการก็จะผ่อนคลายแล้วก็เบาขึ้นเบาขึ้นเรื่อยๆแล้วเราค่อยมาฝึกเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมบำบัดร่วมด้วยอีกทีหนึ่ง
ครับผม อืมครับผมนะครับอันนี้คือต้องฝากครับทั้งวิเคราะห์ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดแล้วถ้าสมมติว่าท่านอาจจะแบบในในแง่วิจารณญาณในการตัดสินหรือว่าการวิเคราะห์ส่วนตัวของท่านอาจจะแบบไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่เราอาจจะช่วยด้วยการดูแลท่านแล้วก็พาท่านไปพูดคุยกับจิตแพทย์น่าจะดีกว่านะครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
นะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับตามสัญญาครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของอสมครับอาชีพที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ตามแหล่งชุมชนต่างๆต้องมีและเป็นอาชีพที่บอกถึงเรื่องราวของความรู้ทางด้านสุขอนามัยที่สำคัญนะครับเดี๋ยวติดตามช่วงหน้ากับเปิดสโมสรครับ